โซ่เข้าเมโลดี้ที่ร้องแบบเนี้ยเข้าแล้วถูกไหม ก็คือจะต้องพยายาม save ว่า หนึ่งได้ยินเสียงคีย์แน่นอนสอง ได้ยินเสียงเมโลดี้ไกลๆมาด้วยอะไรเงี้ย นะ จะไม่แบบกดปิ้งแล้วก็ร้องนะไม่เอากลัว
โอ้ แผ่นนั้น
อ๋อนะเข้างี้ใช่ไหมโอเคอีกทีนึงอีกทีนึงลองดูก่อน
เอาไหม
โซ่ตั้งใจฟังนะลูกมันจะเหมือนแบบเป็นก่อนที่จะเข้าฮุกอะแหละพี่ก้องเขาจะร้องแบบนั้นเล่นมาแบบนั้น
อ่ะร้องล้ออะไรก็ได้ครับประมาณนี้
จะไม่ไปไหนเลยฉันจะไว้ จะเผชิญวันคืนที่รอ
อยู่ด้วยกันไป
กันไป มีฉัน และมี เธอ
แต่เราก็ดึงได้อีกนะไม่ต้องบีบใช่ไหม
ตรงนี้ต้องทิ้ง ไม่ต้อง on beat ขออีกทีหนึ่งสิ เดี๋ยวลองดูก่อนว่าเข้าได้ไหม แต่ตรงหัวนี่เดี๋ยวยังไม่ได้ฟันธงนะลูกเดี๋ยวพยายาม
แต่ว่า เดี๋ยวให้จำนี้ครับ
ให้จำ
จะไม่ไปไหนเล
ดึง
ย จำไว้ จะเผชิญวันคืนที่รอ อยู่ด้วยกันไป มีฉัน และมีเธอ
แน่นไหม มันแน่นไปไหมมันตึงไปไหม ครับ รู้สึกตึงใช่ไหม ลองเอาแบบเมื่อกี้แต่ว่าลองลบสักลบหนึ่งเนี่ยเพราะว่าเพลงนี้มันมีจะไม่ไปไหนเลยหลายที่เหมือนกัน
ได้ครับ
นะ
ท่อนแรกมันพอดีครับแต่ว่าท่อนกลาง
เดี๋ยวต้องลองดู แต่ร้องให้ลองเต็มความรู้สึกด้วยนะลูกลองร้องเต็มความรู้สึก
จะไม่ไปไหนเลย จำไว้ จะเผชิญวันคืนที่รอ อยู่ด้วยกันไป มีฉัน และมีเธอ
แล้วก็เข้าเมโลดี้เข้า intro เลย เดี๋ยวส่วนร้องต้องไปปรับเอาอ่ะ เพราะมันดูแบบ งงๆอยู่ <laughs> อ่ะลองร้องมาแผ่นหลัง
แผ่นหลังฉันมีให้เธอ
ตั้งไมค์ดีๆครับ
พิงผ่อนคลาย
ตั้งไมค์ดีๆ
ตักฉันมีให้เธอได้นอนพักกาย ฝ่ามือของฉันมีไว้ประคอง เมื่อเวลาเธอพลั้งพลาดไป กลัว ฉันไม่เคยห่างเธอ
ต่ำมากเลยอ่ะ
ไหล่ฉันให้เธอเกาะไว้เมื่อเธอต้องการ
ตั้งไมค์ดีๆตั้งไมค์ดี
วันไหนที่เธอเหนื่อยใจและกายเหลือเกิน กับการเดินทางที่แสนยาวไกล กับอะไรที่ต้องเผชิญ ไม่ต้องกลัวฉันยังอยู่ทั้งคน จะไม่ไปไหนเลยฉันขอรับปากเธอไว้ จะไม่ไปไหนไกล จะเหน็บจะหนาวเท่าไร จะไม่ไปไหนเลยจำไว้
หายใจ
จะเผชิญวันคืนที่รออยู่ด้วยกันไปมีฉันและมีเธอ
เท่าเดิมเนี่ยครู เดี๋ยวนิดนึง แล้วมันเปลี่ยนคีย์ป่ะเนี่ย เหมือนเปลี่ยนคีย์อีก ตึงมากไหมถ้าเกิดสมมติว่าเดี๋ยวเมื่อกี้นี้พอเล่นเสร็จแล้วมันต้องเปลี่ยนข้างหลังป่ะ
เปลี่ยนครับ
อ่ะลองเล่นลองเปลี่ยนคีย์มาอีกทีนะ
เอาคีย์ไหน
คีย์-1อ่ะ โหมันมีสองอย่างไงลูก ต้องเลือกแล้วทีเนี้ยเพราะว่า มันมีช่วงช้ากับช่วงสูง เท่ากันต้องเลือกว่าจะสู้ช่วงไหน
มันต้องร้องสวนไปเลยพี่
เหรออีกทีหนึ่ง
ไม่ไปไหนเลยฉัน ขอรับปากเธอไว้ จะไม่ไปไหนไกล จะเหน็บจะหนาวเท่าไร จะไม่ไปไหนเลยจำไว้
ดังๆหายใจ
จะเผชิญวันคืนที่รออยู่ด้วยกันไป
หายใจอยู่ด้วย ไปเข้า
มีฉันและมีเธอ
โอเค อันนี้คือ-1
ใช่ครับ
ทีนี้ขอลองนะเอาต้นฉบับตั้งแต่แรก
ครับ ต้นฉบับรู้สึกว่าตอนท่อนแรกมัน สบายกว่า
สบายกว่า ทีนี้คืออย่างนี้ลูกตอนเนี้ยเพลงเนี้ย มันมีท่อนต่ำกับท่อนสูงอ่ะพอๆกัน นึกออกป่ะมันพอๆกันและทีนี้มันก็เลยว่าถ้าเลือกต่ำถ้าเลือกลงไปลบก็ต้องสู้ท่อนต่ำให้ถึงให้สว่างให้ชัด ถ้าเลือกปกติก็ต้องสู้ท่อนสูงให้ถึง ซึ่งท่อนสูงที่มันสูงมากๆคือคำว่าอะไรบ้าง ไม่ไปนะ
วันคืนที่รอ
ก็คือต้องวงไว้ว่ามีคำไหนแต่ท่อนต่ำถ้าเกิดท่อนต่ำมันทั้งท่อนหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือเนี่ยมันต้องสู้ต้องเลือกสู้ว่าจะต้องสู้ต้องท่อนไหน ลองต้นฉบับก่อนนะ
อ๋อ
ครับ
อีกทีหนึ่งต้อง
เอาขึ้นเลยก็ได้นะ
เข้าแผ่นหลังเลยนะ
แผ่นหลังฉันมีให้เธอนั่งพิงผ่อนคลาย
หายใจ
ตักฉันมีให้เธอได้นอนพักกาย
หายใจ
ฝ่ามือของฉันมี ประคอง เมื่อเวลาเธอพลั้งพลาดไป ไม่ต้องกลัวฉันไม่เคยห่างเธอ
เหมือนเดิม
ไหล่ฉันให้เธอกอดไว้เมื่อเธอต้องการ วันไหนที่เธอเหนื่อยใจและกายเหลือเกิน กับการเดินทางที่แสนยาวไกล กับอะไรที่ต้องเผชิญ ไม่ต้องกลัวฉันยังอยู่ทั้ง
เล่นฮุกหนึ่งแล้วก็ไปเปลี่ยนคีย์เลย
คน จะไม่ไปไหนเลยฉันขอรับปากเธอไว้ จะไม่ไปไหนไกล จะเหน็บจะหนาวเท่าไร
หายใจลึก
จะไม่ไปไหนเลยจำไว้
หายใจ
จะเผชิญวันคืนที่รออยู่ด้วยกันไป
ไปหายใจ
มีฉันและมีเธอ
ทุกครั้งที่ลงตัวต่ำหนึ่งเปลี่ยนคีย์
ไม่ไปไหนเลยฉันขอรับปากเธอไว้
หายใจ หายใจ
จะไม่ไปไหนไกล
เคลยหายใจ
จะเหน็บจะหนาวเท่าไร
หายใจลึก
จะไม่ไปไหนเลย
เลยเปิดกว้างๆ
จำไว้ จะเผชิญวันคืนที่รออยู่ด้วยกันไป มีฉันและมีเธอ
แสดงว่ามันมีตัวที่ต้องระวังใช่ป่ะถ้าเกิดเป็นคีย์เนี้ย
ผมว่าสูงดีกว่าครูเพราะท่อนแรก
คีย์นี้ใช่ไหมเผชิญวันคืนที่รออย่างนี้ใช่ไหม ไม่ไปไหนเลยจะฉันขอระบาดเอาไว้ผ่อนเดี๋ยวนะต้องผ่อนนะเพราะว่าตอนนี้มันตึงมากผ่อนหมายถึงว่าหายใจให้ลึกขึ้นแล้วอย่าเกร็งอย่างเช่น ไม่ไปไหนไกลฉันจะชนะอะไรไม่ไปไหนเลยหายใจเลยจำอย่าเงยเลย
ไว้ เลยจำไว้
ไว้
จะ ไว้
ดึงปากช้าๆดึง R ก่อน
ไว้
E
ไว้
หายใจเชิญหาย
จะเผชิญ วันคืนที่รออยู่ด้วยกัน
ผ่อนได้วัน
คืนที่รอ
ที่เบาก็ได้วัน
วันคืนที่รอ
อยู่ด้วยกันไปมี
มีฉันและมีเธอ
ผ่อนเอาอย่าไปตึงหมดเพราะรู้ว่าตัวเองเกร็งแล้วอย่าตึงหมด
ครับ แต่ว่า
ตู้สูง
ครับพี่ต้องตรงเนี้ย
อืม
จะขอเพิ่ม intro สัก เพลงนี้
อ๋อเขาก็จะพูด
พูด
แต่ว่า
เดี๋ยว
เพลงนี้ผมคุยกับครูไว้ว่าไม่ร้องบนเวทีครับ
ตรงนั้นเดี๋ยวบอกแต่ว่าเดี๋ยวพี่บอกหมดทุกอย่างแล้วเดี๋ยวตรงนี้ก็คือเขาจะมามีพูดขอบคุณเหมือนน้องแคทเงี้ยแต่เพลงทุกคนจะมีพูดขอบคุณนิดๆอะไรเงี้ยตรงนี้ก็คือเดี๋ยวอาจจะ keep timing สั้นๆไว้ ให้น้องแล้วก็คือจะเข้ากลับมาก็ตรงเปลี่ยนคีย์เป็นจะไม่ไปไหนเลย
ได้ได้เดี๋ยวว่ากันอีกที
ส่วนบนหรือล่าง เดี๋ยวดูอีกทีคือดูปรึกษาเทคนิคทุกอย่างให้มันดูแล้วภาพออกมาสวยเพราะว่าคือมันหลายองค์ประกอบไงลูกไม่ใช่เฉพาะเราอยู่ดีจะดุยทำอะไรก็ได้นะต้อง ดูทุกอย่างเลยภาพเสียง ทุกอย่างเลยต้องช่วยกัน
ครับ
เขาจะได้ปรึกษาโอเคอะไรเงี้ย
แต่ว่า อันเนี้ยที่ผมคิดไว้ปุ๊บ เหมือนแบบ มันเปิดมาตรง เป็นเมืองทองใช่ไหมครับเอ้ยอิมแพคนั่นนะครับไม่ใช่เมืองทองอิมแพคครับมันจะมาตึ๊ดๆแล้วผมเนี้ยผมจะไปอยู่ตรง
ตรงนั้นแล้ว
หน้าพ่อแม่หน้าครูอะไรเงี้ย
จ้ะ ครับครับ
แล้วขอบคุณเสร็จแล้วก็เดินขึ้นมา อย่างที่ว่าถ้า
ตรงนี้ก็อยู่นั้นเลยจบนั้นก็ยังได้เลยเนี่ย
ครับ
ถ้าเกิดสมมติว่าเป็นอย่างนั้นได้จริงนะอยู่ข้างบนก็ได้แล้วค่อยๆไล่ออกมาตรงนี้ มาโพสตรงนั้นแล้วก็ขอบคุณนู่นนี่นั่นปุ๊บเสร็จแล้วก็ให้ทุกคนช่วยกันร้องเลยตรงนี้จริงๆแล้วท่อนนี้ท่อนเปลี่ยนคีย์เนี่ยเดี๋ยวจะมีพี่ครูจะ ให้พี่คอรัสอ่ะ เขาช่วยร้องเข้ามาด้วยมันจะได้ดูเหมือนคนทั้งฮอช่วยกันร้อง แล้ว
ครับเหมือนว่าอันน่ะแต่ว่าถ้าที่ครูคุณน้อยบอกใช่ไหมถ้าได้พวกนั้นนะครับ
จะค่อยไปเรื่อย ถ้าได้แต่ว่าที่ครูบอกปรึกษาไปแล้วก็ เปิดจากข้างบนดีกว่ามันจะช่วยทำให้โซ่ safe แล้วทีนี้โซ่ค่อยเดินเข้าไปหา มันก็จะได้อีกหนึ่งซีน นึกออกป่ะนึกออกป่ะคือออกมาแล้วเราเปิดก่อนเปิดอยู่ข้างบนปุ๊บปุ๊บแล้วค่อยเดินเข้าไปหาเขาปุ๊บปุ๊บมันจะค่อยๆไปภาพมันจะดูลึกกว่าที่ออกมาจากตรงนั้นไง มันก็จะดูลึกกว่าแล้วทีนี้อันที่สองคือว่ามันจะ save ตัวโซ่ด้วย save ตรงที่ว่าโซ่จะมีท่อนที่ร้องรู้เรื่องอะร้องเพราะดีด้วย นึกออกป่ะ แล้วทีนี้ค่อยดืบลงไปหาเขาจนถึงตรงท่อนที่โซ่จะพูดก็ถึงเขาพอดีแล้วแล้วตอนนี้โซ่ก็อยู่ท่ามกลางทุกคนแล้ว แล้วก็ช่วยให้ทุกคน นี่แหละโอเคอย่างนั้นอะซีนอย่างนั้นได้
อ๋อ แต่ว่าถ้าเป็นอย่างนี้
แล้วก็จะ safe แต่ถ้าเกิดโผล่มาตั้งแต่เนี้ยมันจะมีโอกาสพลาดสูงเนื่องด้วยข้างล่างโซ่ก็น่าจะรู้ข้างบนมันก็มีโอกาสฟังไม่รู้เรื่องข้างล่างยิ่งไม่รู้เรื่องใหญ่ นึกออกป่ะแต่ถ้าเกิดเป็น
ถ้ามีนี่ครับผม
มันแล้วแต่คน
อ๋อ
ไอเอียเนี่ยบางคนฟังก็รู้เรื่องบางคนก็อาจจะงงกว่าเดิม
เหรอครับ
ครับ
เพราะว่าไม่แบบตอนแรกผมอยากอยู่ใกล้พวกแฟนคลับอย่างเงี้ย คืออยากไปหาเขาขอบคุณเขาอะไรเงี้ย
จริงๆแล้วคือเดี๋ยวต้องปรึกษากันอีกทีนึงเพราะว่าตรงนี้มันเป็นซีนเล่าเรื่องแต่ซีนนี้เป็นซีนนั้น เอางี้ไว้ก่อนแต่เอาท่อนอย่างนี้ไว้ก่อนเดี๋ยวซีนต่างๆเดี๋ยวปรึกษาเทคนิคต่างๆเราช่วยกันคุยโอเคป่ะ
ครับ ครับผม ครับ
คนต่อไปมาโลก มา ช้าหน่อยวันนี้เพราะว่าจะต้องให้เคลียร์ มันสุดท้ายแล้วอ่ะ
จบทุกอย่างนี่ขออัดไอ้เพลง
Move Light
แค่ตอนต้นเผื่อไปฝึกคีย์ก่อนนะ
แผ่นหลัง ฉันมีให้เธอหนึ่ง
+1 Move Light มาของแคทโลก
Original ค่ะ
ออริจิ
ของแพท
รัก
รักพาเราไป ของแพทจะขึ้น
ขึ้น พูดมาขึ้นต้นว่า
นี่รู้แล้วเนจะเน
พึ่ง